Thaikidschannels
มาเรียนรู้คำศัพท์ยานพาหนะในภาษาอังกฤษกันเถอะ
Vehicle.
ยานพาหนะ
Bicycle.
จักรยาน ทวนอีกครั้งนะคะ
Bicycle. Boat.
เรือ ทวนอีกครั้งนะคะ
Boat. Bus.
รถบัส ทวนอีกครั้งนะคะ
Bus. Helicopter.
เฮลิคอปเตอร์ ทวนอีกครั้งนะคะ
Helicopter. Motorcycle.
มอเตอร์ไซค์ ทวนอีกครั้งนะคะ
Motorcycle. Pickup.
รถกระบะ ทวนอีกครั้งนะคะ
Pickup. Airplane.
เครื่องบิน ทวนอีกครั้งนะคะ
Airplane. Saloon car.
รถเก๋ง ทวนอีกครั้งนะคะ
Saloon car. Van.
รถตู้ ทวนอีกครั้งนะคะ
Van. Truck.
รถบรรทุก ทวนอีกครั้งนะคะ
Truck.
บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ
Subscribe Thaikidschannel ด้านล่างนี้เลย